เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนครับว่าในช่วงนี้ เราได้รับอิทธิพลจากพายุรากาซาครับมันก็เลยทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงก็คาดว่าภายในสัก 3-4 วันนี้ ภาวะดินฟ้าอากาศก็เข้าสู่ภาวะปกตินั่นหมายความว่า ช่วงนี้เราคงจะต้องไปดูเรื่องของฝนที่ตกหนักการวางระบบระบายน้ำเป็นหลักนะครับส่วนที่2ปีนี้โรคต้นเน่ากิ่งเน่าก็ถือว่ารุนแรงยังไงก็ตามครับเราคงจะต้องตัดแหล่งที่เป็นตัวระบาดของเชื้อคือการตัดแต่งกิ่งในการตัดแต่งกิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราตัดเอากิ่งที่เป็นโรคออกแล้วก็อย่าลืมนะครับการ ป้องกันเชื้อแทรกซ้อนเข้าจากตำแหน่งของแผลการใช้สารเคมีการใช้ตระกูล copper การใช้ในกลุ่มของปูนหรือว่ากรณีที่เร็วที่สุดสะดวกที่สุดก็จะเป็นสีสเปรย์ปิดบาดแผลไม่ให้น้ำไม่ให้ความชื้นไม่ให้เชื้อเข้าไป เรื่องนี้ถือว่าเป็นเวลาที่สำคัญในช่วงนี้ เพราะมีการระบาดรุนแรงมากมาดูข่าวดีจากบริษัทเจียไตจำกัดนะครับกับรายการพิเศษในช่วงนี้เนื่องจากภาวะของการใช้ปัจจัยเนี่ยบริษัทเจียไตได้มีรายการพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากสเปนแล้วก็มีส่วนในการที่จะประหยัดหรือในการลดต้นทุนซึ่งเรามีงานวิจัยตัวนี้รองรับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้แก่ปุ๋ยน้ำโกลเด้นอธิบายครับว่าในส่วนของปุ๋ยน้ำโกลเด้นนั้นไม่ใช่แค่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวเขาจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืช ผลิตภัณฑ์ที่2ครับก็คือฟลอคอปคอมบี เป็นกลุ่มอาหารเสริมครบสูตรซึ่งจะประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสและธาตุอื่นๆที่อยู่ในรูปของคีเลตฟลอคอป AL เป็นกลุ่มของธาตุอาหารที่สามารถจะไปเสริมการเจริญเติบโตและกระตุ้นให้พืชนั้นสร้างภูมิต้านทานต่อโรคพืชก็คือไฟโตอะแร็กซินไปกระตุ้นให้พืชสร้างไฟโตอะแร็กซินแล้วเขายังมีคุณสมบัติเป็นกรด ในลักษณะของ การควบคุมเชื้อราได้โดยตรง ซึ่งในส่วนของธาตุอาหารก็จะมีในเรื่องของแคลเซียมมีเหล็กมีสังกะสีมีแมงกานีสนะครับที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ของต้นท่านซื้อผลิตภัณฑ์ทั้ง ในส่วนของฟอร์คอปโกลเด้นอาหารเสริมคอมบีและฟอร์คอป AL จะมีการแถมปุ๋ยกาซ่า N หรือกาซ่า K เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยในรูปของผงสเปรย์ไดคุณสมบัติสามารถที่จะลายได้ดีละลายได้หมดนะครับก็จะมี รายการแถม1กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นกาซ่า N หรือกาซ่า K กาซ่า N ก็คือไนโตรเจนสูงครับกาซ่า K คือโพแทสเซียมสูงนอกจากนี้ในส่วนของยังมีสารเบริโตคือฟอร์นิคามิกขนาด250กรัม12กล่องแถม1กล่องรายการพิเศษนี้ท่านสามารถที่จะรับได้เลยนะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน และ เมื่อพูดถึงกรณีการใช้ปุ๋ยคุมใบครับก็ต้องนำเรียนนะครับว่าณเวลานี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรก็พร้อมจำหน่ายแล้วและในส่วนของกรณีท่านที่ต้องการใช้ปุ๋ยในการที่จะป้องกันการแตกใบอ่อนก็จะมีสูตรพิเศษนะครับคือสูตร 3 0 20 ซึ่งจะมีผลในการควบคุมใบอ่อนได้อย่างดีและก็ไม่มีผลกระทบต่อในส่วนของ ใบซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในปีการผลิตนี้ก็ต้องย้ำนำเรียนตลอดว่าการใช้ปัจจัยในการคุมใบนั้นวันนี้ เรามี Truly นะครับ Truly เนี่ยจะเป็นกลุ่มปุ๋ยทางใบเพื่อใช้ในการควบคุมหรือป้องกันการแตกใบอ่อนของไม้ผลโดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนก็ลองสอบถามได้นะครับที่ในเครือชัยพฤกษ์อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาแก้ปัญหาในระยะวิกฤตในช่วงของฤดูกาลนี้ มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ครับในงานบุญก็แจ้งกำหนดการของกฐินสามัคคีชำระหนี้สงฆ์ในการสร้างพระอุโบสถของวัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ในวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในส่วนของกำหนดการนะครับก็ในช่วงเช้าก็จะมีพิธีการทำบุญถวายพระทหารเจริญพระพุทธมนต์นะครับและในส่วนของเวลา 11:30 น.ก็จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐินรับพรณศาลาพระอุโบสถวัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ ก็บอกบุญมายังทุกท่านนะครับก็ย้ำว่าวัน เสาร์ที่ 11 ตุลาคมเวลา 11:30 น.ส่วน ที่ศาลาพระอุโบสถก็ขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับว่าในทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกานะครับก็จะมีการ สวดมนต์ฝึกสมาธิอานาปานสติท่านที่ไม่ติดภารกิจใดก็ไปปฏิบัติธรรมกันในทุกวันอาทิตย์ได้ครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ครับก็คงนำเอาประเด็นความเสียหายของทุเรียนที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้แล้วก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างจะรุนแรงนั่นก็คือกรณีที่ ทุเรียนของเราในสวนนั้นเกิดอาการ กิ่งเน่าต้นเน่าบางครั้งเราอาจจะเข้าไปพบอาการใบเหลือง ของกิ่งบางครั้งเราพบอาการใบเหลืองเน่าทั้งต้น คือในส่วนของประเด็นตรงนี้หลายท่านก็จะสรุปเลยนะครับว่ามันเกิดจากกรณีของเชื้อรา2ชนิดก็คือ ฟิวซาเรียม และไฟทอปธอรา ปีนี้เป็นปีที่มีสภาวะฝนตกชุกมากครับแล้วก็มีสภาวะที่แสงแดดไม่มีหรือมีน้อยมากสลับกันไป ปรากฏว่าในข้อมูลที่เราพบจากคำบอกเล่าของพี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าปีนี้เสียหายมากเสียหายรุนแรง เอาเรียกว่าใน100ต้นเนี่ย บางครั้งอาจจะไปถึง10ต้น20ต้น คือถ้าเราจะเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10% ของอาการที่เกิดแต่ว่ากรณีของความเกิดณเวลานี้บางครั้งรุนแรงถึงขนาดต้นยืนต้นตายอย่างฉับพลัน วันนี้เราเข้าไปอีก7วัน10วันเข้าไปอีกทีหนึ่งเหลืองทั้งต้น คือประเด็นนั้นผมอยากจะให้เข้าใจก่อนนะครับว่าสภาวะ ของปีการผลิตนี้องค์ประกอบสำคัญคือความชื้นแสงแดดที่ไม่มียิ่งสวนถ้ามีสภาวะของร่มเงาหรือมีความรกทึบก็จะเกิดความรุนแรงมากกว่าสวนที่มีความโปร่งความโล่ง คือปัจจัยสำคัญนั้นคือแสงแดดครับที่จะมีผลต่อการควบคุมเชื้อ ในส่วนของอาการที่อยากจะให้แยกแยะเป็นประเด็นคือถ้าเขาเกิดที่ลำต้น สภาวะทรงพุ่มทั้งหมดจะแสดงอาการ เหลือง และ เสียหายอย่างฉับพลัน แต่ถ้าเป็นเฉพาะในส่วนของกิ่งเขาก็จะแสดงอาการที่กิ่ง ดังนั้นเราก็ต้องแยกแยะประเด็นอาการตรงนี้ออกมา ส่วนในด้านของสาเหตุก็คือการถูกทำลายของเนื้อเยื่อในตำแหน่งของท่ออาหารหรือในตำแหน่งของส่วนที่มีเยื่อการเจริญเติบโตที่เก็บสะสมอาหารเนี่ยถูกทำลายด้วยเชื้อรา ประเด็นอาจจะยังมีความขัดแย้งกันในทางวิชาการ กรมวิชาการเกษตรได้ย้ำและก็ระบุชัดเจนครับว่า กรณีของการเกิด เชื้อราตรงนี้เนี่ยตัวไฟทอปธอราเป็นตัวทำลายหลัก หมายความว่าเนื้อเยื่อแผลเปลือกด้านล่างที่ลึกลงไปเนี่ยมันจะเป็นไฟทอปธอราแต่ส่วนที่ผิวบนก็จะเป็นในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียม ดังนั้นจึงอยากจะให้เข้าใจย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่าตัวสาเหตุหลักคือไฟทอปธอราส่วนตัวเสริมคือฟิวซาเรียม อาการที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเห็นครับเขาจะเกิดอยู่ใต้ท้องกิ่ง การที่เขาเกิดใต้ท้องกิ่งอันเนื่องมาจากตำแหน่งตรงนั้นเป็นตำแหน่งที่ เป็นการสะสมอาหารหรือพลังงาน คือพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีน้ำหนัก การที่เขาไหลลงมาด้านล่างในระหว่างที่เขาไหลลงเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ด้านล่างพอด้านล่างเนี่ยไม่ได้รับแสงแดดไม่ได้รับความโปร่งกิ่งมีความชื้นสูงมีความทึบสูง เชื้อเหล่านี้ก็จะเกิดการระบาดได้รุนแรงดังนั้นจึงเป็นคำตอบว่าปีนี้เกิดขึ้นในต้นทึบ สวนที่ทึบจะเกิดที่ลำต้นสวนที่บางสวนโปร่งอาจจะเกิดที่ใต้ท้องกิ่งดังนั้นในการป้องกันกำจัดหรือในการควบคุมก็จะย่อมมีความแตกต่างกัน นี่คือประเด็น ส่วนต่อมาเทคนิคสำคัญนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่า สารเคมีที่เราใช้ผมย้ำมาตลอด ว่าเราจะต้องใช้สารเคมี2กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มของไฟทอปธอรา จะเป็นในส่วนของฟอสฟอริก ฟอสโฟนิก ฟอสไฟ เมทารักซิล ฟอสเอทิลอลูมิเนียม หรือจะเป็นเบนารักซิล อะไรก็ตามครับในกลุ่มของไฟทอปธอราส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ควบคุมเชื้อราฟิวซาเรียมจะเป็นโฟฟิโคไนโซน ไดฟิโคนาโซน อะซอกซิสโตบิน ทีบูโคนาโซน หรือ เป็นสารลูกผสม นี่คือหลักการ ที่สำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจ ในกรณีของ การที่เราจะไป ดำเนินการนั้น ถ้า เขาเข้าจากกิ่งแล้วเข้าสู่ลำต้น นั่นหมายความว่าโอกาสของการที่ เราจะไปทำการรักษาค่อนข้างจะได้ผลยาก เพราะ ในจังหวะที่เขาเข้าไปทำลายในลำต้นทั้งหมดเนี่ย มันจะมีความรุนแรง แต่ถ้าอยู่ที่กิ่ง เราก็สามารถที่จะกำจัดเฉพาะกิ่ง รักษาเฉพาะกิ่งได้ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งขนาดย่อยเราก็แนะนำให้ตัด และนำเอาออกไปจากสวนไป จัดการวางกองสุมในตำแหน่งที่ ไม่มีน้ำไหลเข้าไปในแปลง หลังจากนั้นเราก็ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตซานเนี่ยไปพ่น ทับ ในบริเวณกองตรงนี้เขาก็สามารถที่จะควบคุมเชื้อได้ ถ้าในกรณีที่เป็นที่ลำต้น และเพิ่งพบแผลใหม่ตรงนี้สำคัญนะครับ คือถ้าเราไปพบต้นเหลืองหมดแล้วเนี่ยยากต่อการรักษา คือมีโอกาสตายสูงเลย แต่ถ้าเราเริ่มพบใหม่ๆ มันจะเป็นตำแหน่งผุดเป็นน้ำสีน้ำตาลจะมีสีชมพู มีสีเทา มีสีส้ม ตรงนั้นเราก็ จัดการนำเอาเปลือกที่มีอาการเน่าออกแล้วก็ใช้สารเคมีที่เข้มข้น คือประเด็นเนี่ย วันนี้อยากจะแนะนำเทคนิคการใช้สารเคมี ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คือกรณีการใช้สารเคมีเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเราพ่นใบ พ่นภายในทรงพุ่ม เราพ่นใบ เราจะใช้อัตราหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นสารเคมีในกลุ่มของกรดฟอสฟอริก ฟอสฟอนิก อัตราที่เราใช้พ่นใบก็จะอยู่ที่ 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพ่นในท้องกิ่ง หรือภายในทรงพุ่มที่เราเรียกว่าเรา ล้างต้น เราก็จะต้องเพิ่มอัตรามาเป็นที่ 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร จะเป็นกลุ่มใดก็ตามครับ อัตราก็จะเพิ่มขึ้น ในกรณีต่อมากรณีที่ 3 กรณีที่เราพบแผลที่ลำต้น ท่านจะใช้วิธีพ่นหรือทาก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้วิธีพ่นเป็นหลัก เพราะเราจะปลอดภัย เราไม่ต้องไปสูดดมกลิ่น เราปลอดภัยต่อการดำเนินการ แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าอัตราที่เราใช้ที่กิ่งกับลำต้นเนี่ย เราจะต้องใช้ที่อัตราเดียวกับน้ำ 200 ลิตร แต่ เราใส่น้ำแค่ 20 ลิตร ผมยกตัวอย่างเช่นเราใช้สารเคมี 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรพ่นใบ เราก็จะใช้ 300 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นแผล ในการพ่นแผลนั้นเราก็ต้องย้ำว่า 1 กลุ่มไฟทอปธอร่า 2 กลุ่มฟิวซาเรียม 3 ถ้ามีมอดก็กลุ่มแมลง และ 4 สารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ ทีนี้ในการขั้นตอนเนี่ยเราก็อธิบายต่อเลยครับว่าการดำเนินการเนี่ยเราจะต้องดำเนินการพ่น 2-3 ครั้งภายในเวลา 1 เดือน อาจจะ 10 วันครั้ง 10 วันครั้ง หรือท่านอาจจะพ่น 7 วันถึง 10 วันประมาณ 2 ครั้ง และตามดูอาการ หลังจากนั้นก็มาเก็บครั้งที่ 3 ในส่วนของการที่เราจะดำเนินการนั้น เราต้องเข้าใจครับว่าส่วนของตำแหน่งแผลอยู่ตรงนี้ เท่าไหร่ เราจะต้องตัดจัดการป้องกันขยาย ส่วนของการ เปิดเปลือก เปิดแผล ในตำแหน่งที่เกิดโรคแล้วต้อง ใช้สารเคมีพ่น หรือเปิดเปลือกขยายออกไป เพื่อที่จะทำการควบคุมเชื้อซึ่งเชื้อนั้นขยายออกไปแล้วแต่เพียงแต่เนื้อเยื่อเขายังไม่แสดงอาการ เราก็จะต้องดำเนินการเผื่อออกไปอย่างน้อยก็จะ1คืบนะครับโดยประมาณ หรืออาจจะ 3-4 นิ้วก็แล้วแต่แต่หมายความว่าเราจะต้องดำเนินการ พ่น หรือทำการรักษา มากกว่าพื้นที่การระบาด นี่เป็นประเด็น คือย้ำครับว่า ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เราทำการรักษาตามขั้นตอนนี้ผมยืนยันว่าอย่างน้อย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของแผลแห้งหาย คือหายเนี่ยไม่ใช่กิ่งหายนะครับแผลจะแห้ง ประเด็นตรงนี้คือยึดหลักเทคนิค ดังที่ได้อยากจะสรุปในเวลานี้ก็คือ การเปิดเปลือก เราต้องเปิดเอาแผลเน่าออก แล้วตำแหน่งเปลือกเหล่านั้นอย่าให้มันไหลลงไปหรือไปตกอยู่โคนดินนะครับเพราะว่ามันมีเชื้อ เมื่อเปิดเปลือกแล้ว อันดับที่2เราก็ใช้ยาฆ่าเชื้อซิลแมกพ่นทำการฆ่าเชื้อและอุปกรณ์ อันดับที่3เราใช้สารเคมีเข้มข้นในอัตราที่ได้แนะนำไว้แล้ว3กลุ่มคือกลุ่มที่1คือไฟทอปธอร่ากลุ่มที่2ฟิวซาเรียมกลุ่มที่3สารจับใบถ้ามีมอดเราก็ใส่สารกำจัดแมลงเป็น4กลุ่ม แล้วก็ทำการพ่นโดยระบบการพ่นเนี่ยภายใน1เดือนขอให้ทำให้ได้ 2-3 ครั้ง ที่ผมทำงานวิจัยมาเดาเราทำ10 วันครั้ง10 วันครั้งแผลแห้งสนิททุกวันนี้ต้นเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในกิ่งใหญ่แต่ถ้าเป็นกิ่งย่อยไม่แนะนำนะครับให้ทำการตัดแต่ง ออกจากในสภาพต้น ซึ่งในการติดตามผลการรักษาเนี่ยเราจะดู2ตำแหน่งครับคือตำแหน่งของแผลแห้งไม่มีการฉ่ำออกมาไม่มีการลุกลามส่วนที่1ส่วนที่2เราดูที่ภาษาใบ ลักษณะของใบทุเรียนก็จะเจริญเติบโตใบที่มีอาการผิดปกติก็จะมีอาการร่วงและก็ถ้าในระยะเวลาต่อมาอีก20วันเขาเกิดการสร้างใบใหม่และใบใหม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นคือผลการรักษาของเราได้ผล ส่วนของใบทุเรียนหรือใบไม้ผลที่อยู่ด้านล่างส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับแสง กระบวนการสังเคราะห์แสงจะไม่ดีนั่นเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ครับมันเป็นใบที่อยู่ด้านล่างเมื่อโครงสร้างของสวนไม่เหมาะสม ลักษณะของพฤติกรรมการเจริญเติบโตเนี่ยเขาก็จะไปสู่ด้านบน ในใบที่ได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง ผลิตเป็นพลังงาน ในตลอดช่วงตลอดทั้งวัน ถ้าอากาศแสงแดดยาวนานมีความเข้มสูงหลังจากนั้นเมื่อเป็นพลังงานแล้วจึงจะส่งกลับมาด้านล่าง ส่งไปถึงไหนส่งไปถึงปลายราก ดังนั้นในกรณีที่เป็นสาเหตุตรงนี้เนี่ย ในจังหวะที่ส่งลงมา ถ้ากิ่งนั้น มีความเสียหายจาก กิ่งเดาะ กิ่งที่เป็นโรคกิ่งที่ไม่ปกติ กิ่งที่มีหนอนฟั่น มันก็อาจจะกลายเป็นในลักษณะใบ ในกิ่งนั้นแสดงอาการจ้ำเขียวจ้ำเหลืองหรืออาจแสดงอาการใบที่ไม่สมบูรณ์บางครั้งก็เป็นขอบใบไหม้หรือขอบใบแห้ง นี่คืออาการที่เขาได้เพราะฉะนั้นเราก็ทำการตัดออกไปซะ ไม่ต้องไปเสียเงินทั้งแปลงครับ การตัดตรงนี้ก็คือเป็นการจัดการในส่วนของกิ่งที่ไม่พร้อมกิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งที่ผิดปกติออกไป คือส่วนใหญ่เนี่ยพอพี่น้องเกษตรกรไปพบความเสียหายบางส่วน แค่เพียงบางส่วนท่านก็ตัดสินใจแก้ปัญหาทั้งแปลง ถูกต้องครับมันเป็นการป้องกันแต่ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรกำลัง จัดการตรงนั้น ตรงกับประเด็นหรือไม่ผมยกตัวอย่างกรณีที่ใบเก่าใบแก่ใบก้ำเหลืองใบแกนใบเขียวขอบใบไหม้เนี่ย พอเป็นกิ่งไหนเราก็ตัดกิ่งนั้นก็จบแล้ว แต่บอกให้เรารู้ครับว่า ประเด็นมันเกิดจาก ความผิดปกติในระยะการเจริญเติบโตในต้นนั้นในเวลานั้นเท่านั้นเองไม่ได้เกิดจากโครงสร้างสวน เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาหลักการตรงนี้มามันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประหยัดต้นทุน กรณีที่เราไปพบในเวลานี้นะครับบางครั้งเราอาจจะพบว่ากิ่งนั้นมีแสดงอาการใบแก่ ค่อนข้างจะเหลืองแล้วก็ร่วง กิ่งนั้นนะครับคือหมายความว่าทั้งทรงพุ่มไม่ได้เป็นเฉพาะบางกิ่งอาจจะมี2กิ่ง3กิ่ง คำตอบตรงนี้ ผมก็จะให้พี่น้องเกษตรกรดูว่า ท่านสังเกตว่ามัน เป็นอาการนานแล้วหรือยังหรือเพิ่งจะเป็น ถ้ากรณีที่เราเริ่มพบเห็นอาการเนี่ยมันนานมาแล้วแล้วมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นนั่นหมายความว่ากรณีเหล่านี้อาจจะเป็นโรคพืชอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา เป็นที่ลำกิ่ง จึงไปแสดงอาการที่ปลายยอดของกิ่ง เราก็ไปดูว่าถ้ามันเป็นกิ่งย่อยเราก็ตัดทิ้งไป นะครับแล้วก็ทาแผลปิด หรืออาจจะใช้สีสเปรย์พ่นปิด แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ เราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเยียวยารักษาในตำแหน่งตรงนั้น ซึ่งผมเองก็ได้นำเรียนแล้วว่าวิธีการก็คือการใช้สารเคมีในอัตราเข้มข้น ทำการบวกกับสารจับใบ บวกกับกลุ่มกำจัดแมลงมอดแล้วก็ทำการพ่น ไปในตำแหน่งตรงนั้นใน ตำแหน่งกิ่งที่เราทำความสะอาดแล้วพ่น2ครั้งห่างกัน10วันอันนี้ก็คือกรณีถ้าเป็นกิ่งแต่ถ้าเป็นกิ่งย่อยเราก็ตัดทิ้งไป ในประเด็นตรงนี้ถ้าหากว่าบางครั้งเราไปพบ มันกระจาย นะครับเป็นกระจายหลายสวนทั่วสวนแต่เป็นตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง แล้วเราก็ไปทำการตรวจ เราพบว่ามันมีความรวดเร็วครับอย่างเช่นเราพบครั้งที่วันนี้เนี่ย มีอาการอยู่แค่เพียงไม่เท่าไหร่ ในยอดนั้น ใบเหงาใบเหลืองเล็กๆด้วยเนาะพออีกสัก3วันต่อมาอาการเริ่มรุนแรงขึ้น นั่นเป็นบอกสิ่งบอกเหตุให้เรารู้ครับว่าเขามีความเสียหายรุนแรงเราก็จะต้องทำการเข้าไปทำการตรวจ ในตำแหน่งกิ่งนั้นเลยว่าตั้งแต่ปลายกิ่งเนี่ยไล่ลงมาจนถึงโคนกิ่งจนถึงลำต้นมันมีอาการ ผิดปกติ มีอาการฉ่ำเป็นสีน้ำตาลดำมีเชื้อราผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดบ้างสีขาวบ้างสีส้มบ้างกลายเป็นมีดอกเห็ดขึ้นอยู่ปนกับเปลือกที่เน่าดำ ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ นั่นหมายความว่านี่คือการเกิดการระบาดทำลายร่วมกันระหว่างเชื้อราฟิวซาเรียมกับเชื้อราไฟทอปธอรา ถ้าเป็นกิ่งย่อยเรารีบตัดเลยครับอย่ารอให้เขามาถึงลำต้นเพราะถ้าเขาลุกลามมาถึงลำต้นการรักษาของเราจะยากมาก เราต้องรีบตัดเอาไป ไว้ในตำแหน่งที่ปลอดภัย คำว่าปลอดภัยคือเวลาที่ฝนตกแล้วน้ำเนี่ยมันไม่ไหลเข้าไปสู่ทุเรียนต้นอื่นเพราะเชื้อพวกนี้ไปกับน้ำได้ทั้งไฟทอปธอราทั้งฟิวซาเรียม แต่เป็นการบอกให้รู้ว่านี่คือความรุนแรง ถ้าหากว่าเราคิดว่า มันเป็นนิดหน่อย เราก็ไปหาสารเคมีมาพ่น พี่น้องเกษตรกรครับ เป็นคำพูดและคำบ่น บอกว่าพ่นมาตั้งเยอะแยะแล้วมันเอาไม่อยู่แสดงว่ายามันไม่ได้ผล ผมตอบอย่างนี้ครับว่านั่นเป็นการวินิจฉัยของพี่น้องเกษตรกรในความรู้สึกแต่ความจริงแล้วเพราะอะไรเพราะเรายังไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการกลไก กรณีที่เขาแสดง ใบเสียหาย กระจัดกระจายอยู่ภายในสวนแล้วเราเอาสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราไปพ่น พี่น้องเกษตรกรอาจจะใช้สารเคมีถูกต้อง แต่ สารเคมีเหล่านั้น สามารถที่จะพ่นได้แค่เพียงใบ หรือในตำแหน่งปลายกิ่ง เท่านั้นเพราะอัตราของสารเคมีเหล่านั้นอยู่ในอัตราที่เจือจาง หรือเป็นอัตราที่ใช้พ่นเพื่อทำการป้องกันและกำจัดในกรณีที่เป็นลูกของใบเช่นพ่นใบพ่นปลายกิ่ง แต่กรณีที่เรากำลังพบสาเหตุอยู่ตรงนี้มันเป็นกิ่งใหญ่ มันเป็นกิ่งที่อยู่ภายในทรงพุ่มมันอยู่ตำแหน่งบริเวณใต้กิ่ง ที่ไม่ได้รับแสงแดดดังนั้น จึงเป็นคำตอบว่าเพราะเรา ดำเนินการพ่นในภาพรวมเป็น การใช้สารเคมี อาจจะถูกต้องและแต่ในอัตราต่ำ เราก็ถือว่า ประสิทธิภาพของสารเคมีเหล่านั้นควบคุมได้แค่ใบแต่ไม่สามารถควบคุมที่กิ่งหรือลำต้นได้ ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะเน้นย้ำว่าเราจะต้องเข้าไปทำการตรวจ แล้วก็เมื่อพบ เราก็ต้องรีบควบคุมเฉพาะตำแหน่งเฉพาะจุดไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือเป็นลำต้นถ้ากรณีที่เป็นลำต้นเราต้องรักษาทั้งภายนอกคือการพ่นแผลและการรักษาภายในคือการอินเจคเข้าต้น ถ้าเป็นกรณีที่เป็นลำต้นใหญ่ก็ต้องใช้ทั้งสองวิธีการและในดำเนินการพ่นแผลนั้นบางครั้งเราก็ต้องใช้กลุ่มยาฆ่าเชื้อ นะครับยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะเป็นในส่วนของเฉพาะการเกษตรอย่างเช่นตัวซิลแมก ก็จะเพิ่มเข้าไปเป็นยาฆ่าเชื้อก่อนหรือท่านอาจจะทำในครั้งเดียวกัน เพื่อที่จะให้เชื้อภายนอกถูกทำลายเร็วและใช้สารเคมีดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเรื่องของเทคนิคในการจัดการและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ